อานิสงส์แห่งการเก็บศพล้างป่าช้า อานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับ แห่งกุศลคณานับจักมากหลาย การทำบุญมีหนทางอยู่มากมาย เก็บกระดูกผูกความหมายได้ปัญญา ศพไร้ญาติขาดที่พึ่งเรายังช่วย ล้างจิตใจสะอาดด้วยธรรมศึกษา ป่าสุสานจึงเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา ช้าอยู่ใหญ่พากันมาเร่งสร้างบุญ การเก็บศพไร้ญาติกุศลแรงแซงที่หนึ่ง คิดให้ซึ้งคือยอดธรรมพระกรรมฐาน เป็นหนทางอันสูงศักดิ์มรรคญาณ ทางนิพพานคือสายนี้พระชี้มา เป็นมรรคานิพพิทาวิราคะ ได้ลดละทิฏฐิวิจิกิจฉา นี่คือทางสมถะวิปัสสนาปฏิปทาสายเอกวิเวกเอ่ย เวลามามือเปล่ากลับก็เปล่า ร่างของเราและหน้าตาพาสิ้นสูญ เลือดเนื้อไม่คงไว้ได้กลายเป็นมูล จะเพิ่มพูนเงินทองไว้วุ่นวายใหญ่ มีมากมายกายกองต้องละสิ้น ซากพังพินเนื้อตัวหาถาวรไม่ สวยไม่สวยเป็นกระดูกทุกคนไป จะชิงดีวุ่นวายใหญ่ให้ป่วยการ เราจงมองกองกระดูกที่ถูกขุด ในที่สุดเช่นเดียวกันนั่นแหละท่าน รีบกลับใจประกอบบุญสุนทรทาน จิตเบิกบานด้วยสวดมนต์สุขล้นเอ่ย โลกอันยุ่งสับสน กลโกงเกวียน ฤดูเวียนฝนหน้าร้อนจรปีใหม่ วุ่นหวังลาภเกียรติยศชื่อเกรียงไกร ที่สุดไปสู่สุสานเช่นเดียวกัน จงมองดูมูลดินในป่าช้า จนหรือมีก็ไม่ว่าล้วนดับขัน คิดคิดไปทำบุญไว้ดีกว่าพัน กุศลนั้นก็ไว้ช่วยลูกหลานเอ่ย เวลามามามือเปล่าไปก็เปล่า สมบัติเราเอาทิ้งไว้คนข้างหลัง อวัยวะอันเหลวไหลอนิจจังสิ้นลมปังยังแต่ซากเสมอกัน อานิสงส์แห่งการเก็บศพล้างป่าช้า อานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับ แห่งกุศลคณานับจักมากหลาย การทำบุญมีหนทางอยู่มากมาย เก็บกระดูกผูกความหมายได้ปัญญา ศพไร้ญาติขาดที่พึ่งเรายังช่วย ล้างจิตใจสะอาดด้วยธรรมศึกษา ป่าสุสานจึงเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา ช้าอยู่ใหญ่พากันมาเร่งสร้างบุญ การเก็บศพไร้ญาติกุศลแรงแซงที่หนึ่ง คิดให้ซึ้งคือยอดธรรมพระกรรมฐาน เป็นหนทางอันสูงศักดิ์มรรคญาณ ทางนิพพานคือสายนี้พระชี้มา เป็นมรรคานิพพิทาวิราคะ ได้ลดละทิฏฐิวิจิกิจฉา นี่คือทางสมถวิปัสสนาปฏิปทาสายเอกวิเวกเอ่ย เวลามามือเปล่ากลับก็เปล่า ร่างของเราและหน้าตาพาสิ้นสูญ เลือดเนื้อไม่คงไว้ได้กลายเป็นมูล จะเพิ่มพูนเงินทองไว้วุ่นวายใหญ่ มีมากมายกายกองต้องละสิ้น ซากพังพินเนื้อตัวหาถาวรไม่ สวยไม่สวยเป็นกระดูกทุกคนไป จะชิงดีวุ่นวายใหญ่ให้ป่วยการ เราจงมองกองกระดูกที่ถูกขุด ในที่สุดเช่นเดียวกันนั่นแหละท่าน รีบกลับใจประกอบบุญสุนทรทาน จิตเบิกบานด้วยสวดมนต์สุขล้นเอ่ย โลกอันยุ่งสับสน กลโกงเกวียน ฤดูเวียนฝนหน้าร้อนจรปีใหม่ วุ่นหวังลาภเกียรติยศชื่อเกรียงไกร ที่สุดไปสู่สุสานเช่นเดียวกัน จงมองดูมูลดินในป่าช้า จนหรือมีก็ไม่ว่าล้วนดับขัน คิดคิดไปทำบุญไว้ดีกว่าพัน กุศลนั้นก็ไว้ช่วยลูกหลานเอ่ย เวลามามามือเปล่าไปก็เปล่า สมบัติเราเอาทิ้งไว้คนข้างหลัง อวัยวะอันเหลวไหลอนิจจังสิ้นลมปังยังแต่ซากเสมอกัน